Welcome นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Geometry Dash นะครับผมใน part ที่เท่าไหร่แล้ววะใน part ที่ 9 นั่นเองครับซึ่งด่านที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ครับก็เป็นด่านเป็นด่านที่ผมเนี่ยได้ไปลองเล่นใน stream ดูแล้วเรียกว่าดีดีครับผมมาเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นกันในวันนี้ครับดูผมจะลองผ่านในครั้งเดียวนะครับว่าผมจะผ่านได้หรือเปล่านะครับตอนนี้คือผมจริงๆผมไม่ได้เล่นมา 99% หรอกแต่ว่าด้วยความที่ด่านมันกินเวลาตั้งแต่ต้นมาไปหมดแล้วอ่ะเดี๋ยว spoil นะครับเดี๋ยวหาว่า spoil ด่านนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยดีครับผมนะ Let's go นี่เป็นไง มี cutscene สวยปะล่ะ ดูฮะ โอ้โห อันนี้เป็นผลงานของบิลลี่นี่ครับ สุดยอดดูดิ เขาทำได้ยังไงอ่ะ กูนึกว่าแบบเอาโมเดลไปวางปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยดูดิ นี่ยานลำหนึ่งเลยนะ ผมนึกว่าเขาเป็นนักออกแบบหรือเปล่าวะเขาเป็น graphic designer gamer หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ดูดิเขาทำเก่งมากนี่ครับ แต่น่าจะไม่ได้ทำแค่บิลลี่นะครับ ก็น่าจะทำกับอีกคนด้วยนะฮะ MSM นี่แหละจำไม่ได้นี่ครับ ดูดิ โอ้โห แล้วผมจะมีโอกาสทำแบบนี้กับเขาได้ปะเนี่ย มันเป็น feel อยู่บนยานนี่ครับ นี่ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ อุ้ยไม่มีคนอยู่ด้วยนะ ไม่มีคนคุมด้วย อุ้ย อุกกาบาตเหรอ เดี๋ยวนะ มันกำลังเข้ามาในเรดาร์ของเรา อย่าบอกนะ เฮ้ย ชิบหายแล้วไง แล้วยานลำนี้มันได้ยังไงเนี่ย มันไม่มีใครคุมเลย นั่นนั่นนั่น โดน โดน เดี๋ยวกำลังโดน ยังไงก็โดน ไม่มีคนอยู่ บุ้มเรียบร้อยนี่ครับอ๋อมีเราอยู่ในนี้เหรอ โอเคมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ตั้งใจเล่นนิดนึงนะครับเผื่อด่านมันยาก <laughs> แต่ช่วงต้นมันน่าง่ายอยู่มันน่าจะง่ายอยู่แหละใช่ใช่มันง่ายอยู่นะครับช่วงต้นมันง่ายอยู่ยังพอพูดได้แต่ตรงไหนตึงนี่ผมก็จะเงียบๆแล้วนะ ปั๊บนะเงียบดีกว่า มันตึงแล้วมันตึงแล้วมันตึงแล้ว ต้องใช้สมาธิเล่นหน่อย หวังว่าจะจบในทีเดียวนะ เล่นมาแล้วไม่รู้กี่รอบเนี่ย แต่ผ่านในทีเดียวก็ดี ปึ๊บโอ้โหอันนี้มันกำลังย้อนเวลาปะมันย้อนเวลามันย้อนเวลาเห็นนาฬิกาอยู่ โอเคโอเค มา เฮ้ยโอ้ยอย่าลืม เอ้า <laughs> ลืมอีกแล้ว โอ้แต่ด่านสวยนะฮะ ผมนึกว่าเกมใหม่เนี่ยผมนึกว่าคนเล่นคนละเกมแล้วนะครับนี่กำลังย้อนเวลาย้อนเวลานี่ไงเอ้ยแล้วอุกกาบาตไม่เดี๋ยวไม่ใช่ยานไปชนอุกกาบาตได้ไงโอ้โหเมื่อกี้ผมไปโดนอะไรอ่ะอาจจะชนขอบนะครับห้ามชนขอบแหละ เอาใหม่มาจำก่อนดีกว่า ขอจำก่อน มารอบนี้มารอบนี้ผมต้องผ่านเว้ย เฮ้ยกูไปกดทำไม <laughs> แล้วผมไปกดทำไมโอ้ยนิ้วบึก เฮ้ยไอ้ มันไม่โอ้ยมันจะผ่านอยู่เลย มึงก็ไม่เป็นให้กูเห็นตั้งแต่แรกเนาะ เล่นจริงแล้วมันกดดันอะไรหรือเปล่าวะเป็นอะไรฮะสติมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกด่านนะแต่ ผมรู้สึกว่าผมอยากทำให้มันพลาดตลอดเลย เย้ ผ่านแล้วครับท่านผู้ชมครับ ผ่านแล้ว เรียกได้เลยว่า ก็ เย้9 ดาวเต็มอิ่มเต็มใจ ไปด่านต่อไป ด่านนี้เลยครับ ล้อเล่นเล่นผ่านไปแล้วไม่ได้ลงคลิปด้วย ต้องด่านนี้สิครับที่ผมยังไม่เคยเล่น ผมเคยเล่นเซฟไปละ แต่เชื่อป่ะว่าผมต้องผ่านในครั้งเดียว มาดูนี่ครับว่าผมจะผ่านในทีเดียวหรือเปล่า ถ้าผมไม่ผ่านในทีเดียวปุ๊บผมเปลี่ยนด่านเลย <laughs> Let's go ปาปามปาดาปาดามปามปามปา we are number one We are number one
Now listen closely.
โอ้เลยอีกแล้ว
Here's a little lesson in trickery.
เตเตเต ลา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 
History. If you want to be a villain number one, you have to chase a superhero on the run. Just follow my moves and
อบอบอบตามเส้นตามเส้นตามเส้น ตามจุด
make a sound. What are you doing?
ปั๊บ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  ดีนะที่ด่านนี้ไม่ได้ยากนะครับ ลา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  We are number one ฮึบเอ๊บบินครับบินโอ้โหมีภาพลวงตาด้วย แต่ผมไม่ลวงตาหรอกเพราะผม ฝึกแล้วไง อีกอย่างนั้นนี่มันไม่ได้ยากขนาดฝีมือเราด้วยเย้เป็นไง ผ่านทีเดียวโอ้โห ไม่เชื่อต้องเชื่อเลยครับว่าผม attempt เดียวดีครับนี่เห็นไหม เล่นจริงๆเลย ต่อไปมันมีอีกด่านหนึ่งครับ มันมี part หนึ่งที่เราคุยกันไว้นะครับว่าผมจะเล่นด่านนี้เมื่อผมได้คอมหรือเล่นไหว นี่ไง นี่ไงด่านนี้ไง ผมเล่นได้ 73% เองเหรียญก็ยังไม่ครบเลยเนี่ยท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอยากให้ผมเก็บเหรียญครบปะต้องบอกว่า เล่นอ่ะให้มันผ่านก่อนไอเหรียญค่อยว่ากัน <laughs> ไป ตรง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 ไป ขอเหอะ ผ่านเถอะ เนียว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  บึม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  เอกลักษณ์เสียงเลย ลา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 มา รอบนี้เราเล่นไหวแล้วนะครับ มีอาการนิดหน่อยมันกระตุกก็ไม่รู้เหมือนกัน โนโนตูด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 ู ปิ้ว รัน มา ดูดีๆมันสุ่มนะครับมันมาแบบสุ่ม มันมาสุ่มเราต้องระวังดีๆนะครับ ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคโอเคโอเครออยู่รออยู่รออยู่ เย้มา ขอแค่ไม่พลาด ตึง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  ตึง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  เอ้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ ปั๊บปั๊บหลบปุ๊บปุ๊บมันเป็นเทคนิคพิเศษครับ ปิ้ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะโอเค ยังรออยู่นะครับโอ้โห เมื่อกี้อย่างเยอะมากเลยนะครับ เมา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  มาเน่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 ขออย่าลืม ไอ้ โอ้ my god ท่านผู้ชมครับ อ๋อผมรู้แล้วเหรียญที่สองอยู่ไหน เก็บเหรียญด้วยดีกว่าปะไหนๆไหนก็ไหนๆละ อุ้ย ไม่เป็นไรกูโดดเข้าไปเองอึ๊บโดดเข้าไปเองโดดเข้าไปเอง ตุ้มกระตุกจังอ่ะ นี่เรื่องนี้กระตุก เดี๋ยวตรงเนี้ยมันมีวิธีอยู่ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ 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 นี่เห็นไหมใช่ปะ ตึงตึงปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ แล้วก็มาอย่างนี้ปกติ โอเค รู้เรื่องนี่ปะ ไม่ใช่ เฮ้ยมันต้องมีวิธีแหละ อ๋อ เดี๋ยวนะ โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจได้ มีสองเหรียญประมาณนี้นะสองเหรียญแรก มา เนี่ยเดี๋ยวกูก็ต้องตายข้างหน้าอีกเชื่อปะเก็บเหรียญข้างหน้ามันต้องตายอ่ะเพราะมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ <laughs> ลืมอ่ะลืมเลย เอากูลืมอีกแล้วโอ้ยลืม เอ้ามันกดไม่ติดอ่ะ เอ้า มึงไปดูข้างบนได้ยังไงอ่ะ โอ้ยลืมอีกแล้ว โอ้โหก็ต้องเล็งดีๆด้วยนะเวลาเข้า โอ้โห กูลืมอีกแล้ว โอ้ลืมครั้งที่สอง กดไม่ติดครั้งที่สาม ลืมครั้งที่สี่
Fire in the
โอ้โอ้โอ้เกือบ เดี๋ยวกูตายข้างหน้าเดี๋ยวกูตายเชื่อกูดิ เดี๋ยวก็ต้องมีอะตรงเนี้ยจุดเดิมเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผ่านได้ไงกูนึกว่ากูพลาดแล้วไอ้เหี้ย โอ้ my god ผู้ชมครับ ผมผ่านแล้วครับ เย้ สองเย็นครบดีครับไม่พลาดบอกเลย โอ้โหเอาไปเลยเอ็กทีมครับผม